ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 11 มีนาคมพุทธศักราช 2568 ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 4 ก็ใกล้จะสิ้นสุด อานิสงส์กฐิน สำหรับพระภิกษุที่อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนและได้กรานกฐิน ถ้าหากว่าสิ้นอานิสงส์กฐิน อานิสงส์ที่พระองค์ประทานอนุญาตไว้ก็เป็นอันสิ้นสุดในวันที่ 13 นะโยมนะขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 อันพระภิกษุรูปใดก็ตามที่ได้รับ ไตรจีวรหรือญาติโยมทั้งหลายได้ถวายผ้ามาที่ควรแก่การ อธิษฐานควรแก่การวิกัป พระภิกษุรูปนั้นๆก็ต้องทำการอธิษฐานทำการวิกัปผ้าเหล่านั้นไว้เพื่อไม่ให้มีโทษในเพราะอยู่ ในเพราะทรงอดิเรกจีวรไว้เกิน10 ราตรี หรือญาติโยมบางคนบางท่านที่นิมนต์พระภิกษุ ไปฉันอาหารในที่ต่างๆที่เอ่ยชื่ออาหาร บาง คนบางท่านก็ต้องการถวายไก่นะไก่ KFC ใช่ไหม ก็นิมนต์ไปนะนิมนต์ไปถวายไก่ KFC ถวายอาหารต่างๆเอ่ยชื่ออาหารได้ในช่วง อานิสงส์กฐิน หลังจากล่วงเลยอานิสงส์กฐินไปแล้วถ้าหากว่าเอ่ยชื่ออาหาร พระภิกษุที่จะไปรับนะต้องไม่เกิน ต้องไม่ถึง4 รูปนะถ้า3 รูปเนี่ยไปได้ ถ้าเกิดโยมเกตนิมนต์ หลวงพี่หลวงพ่อที่อยู่ในวัดใดวัดหนึ่งไปฉันอาหาร สมมติว่ามีร้านอาหารเปิดใหม่ เราต้องการไปอุดหนุนก็เลยนิมนต์พระไป ถ้าบอกว่านิมนต์หลวงพ่อฉันกะเพราไก่ ถ้าหากว่าฉันกะเพราไก่มันมีคำว่าไก่ไปด้วยนี่นะ ก็ชื่อว่าเป็นการนิมนต์โดยออกชื่ออาหาร ถ้าออกชื่ออาหารแบบนี้ถ้าในช่วงที่ล่วงเลยอานิสงส์กฐิน พระภิกษุจะไปได้3 รูปนอกนั้นจะต้องเป็นสามเณร ถ้าไป4 รูปและรับประเคนพร้อมกันคือรับอยู่ในช่วงระยะ ไม่เกิน12 ศอกเนี่ยนะรับประเคนพร้อมกัน จะฉันรวมกันหรือจะฉันแยกกันก็ตามจะมีโทษในเพราะ ฉันอาหารที่ โยมเนี่ยเอ่ยชื่อนะเอ่ยชื่ออาหาร ฉะนั้นเวลาที่เราได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมวินัยญาติโยมก็สามารถ ช่วยพระภิกษุไม่ให้ก้าวล่วงสิกขาบทได้ถ้าหากว่าเราเข้าใจ พระภิกษุเองก็เช่นเดียวกัน ในวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของน้ำปานะโยม สืบเนื่องจากเมื่อวันก่อนก็มีญาติโยมมาถาม เกี่ยวกับเรื่องของน้ำปานะ เพราะว่ามีความเกี่ยวข้องกับพระภิกษุสามเณรและญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่ถือศีลแปด ว่า น้ำแบบไหนที่เรียกว่าน้ำปานะ น้ำเปล่าเนี่ยเรียกว่าน้ำปานะไหมโยมเกตน้ำเปล่า ถ้าเราถวายน้ำเปล่าเนี่ยน้ำเปล่าชื่อว่าน้ำปานะไหม คำว่าปานะแปลว่าน้ำ แปลว่าน้ำดื่มนะโยมนะถ้าหากว่าเราไปเจอในพระสูตร อาจจะเห็นว่าคำว่าปานะในที่นั้นรวมเอาข้าวยาคู รวมเอาน้ำนมเข้าไปด้วย แต่ถ้าหากว่าในพระสูตรนั้น ใครก็ตามที่อ่านพระสูตร และก็เชื่อและก็วินิจฉัยไปตามพระสูตรอาจจะขัดกับพระวินัย ฉะนั้นเราจะต้องเชื่อมโยงทั้งในพระสูตร ในพระวินัยไม่ให้ขัดแย้งกัน น้ำปานะบางคนบางท่านก็เข้าใจว่าอะไรก็ตาม ที่ ไม่ใช่น้ำที่ทำจากธัญชาติหรือธัญพืชโยมสามารถดื่มได้ บางคนบางท่านเลยไปถึงขนาดที่ว่า ฉันส้มตำนะ โยมเคยเห็นพระฉันส้มตำตอนเย็นไหม โชคดีแล้วเราไม่ได้เห็น ถ้าหากว่าเราเห็นเราอาจจะเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระฉัน ส้มตำตอนเย็น เพราะ พระภิกษุบางรูปบางท่านเข้าใจว่าส้มตำเนี่ย ฉันได้ เพราะพระองค์อนุญาตผลไม้ทุกประเภท เป็นน้ำปานะ ฉะนั้นมะละกอเนี่ยเอามะละกอไปตำก็ฉันได้ตอนเย็น ให้เราจำไว้ในส่วนเบื้องต้นว่าคำว่าน้ำเนี่ยมันจะต้องเป็นของเหลว มะละกอเนี่ยไม่ใช่ของเหลวนะส้มตำไม่ใช่ของเหลว แต่ว่าของเหลวเนี่ยอะไรที่เป็นน้ำปานะเราก็ต้องศึกษาไปตามลำดับ มีญาติโยมบางคนบางท่านก็ถามว่า ถ้าเราศึกษาพุทธวจนะและพุทธวจนะเนี่ยหนังสือพุทธวจนะ ที่ทำขึ้นมาผิดถูกเป็นประการใด นำหนังสือมาให้อาตมาอ่านหลายเล่มด้วยกันนะ วันก่อนนู้นก็ได้มา4 เล่ม วันก่อนนู้นไปอีกและปีก่อนๆนู้นก็รวมแล้วก็10 กว่าเล่ม ก็อยากจะบอกให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังว่าหนังสือที่มีการรวบรวมและมีหน้าปกว่าพุทธวจนะ อันนี้พระไตรปิฎกนะแต่ถ้ามีหนังสือเล่มใดที่เขียนว่าพุทธวจนะ เนื้อความในหนังสือที่ไม่ใช่การตัดข้อความอย่างใดอย่างหนึ่งออกอันนั้นคือเป็นการคัดลอกจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ตรงไปตรงมาไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไร แต่บางอย่าง ถ้าตัดออกในหนังสือเล่มนั้นจะบอกว่าตัดออก มีข้อความที่ตัดออกเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณฐีติเนี่ยบางอย่างก็ตัดออก ที่ตัดออกอาจจะเข้าใจว่า ไม่ตรงกับในพระสูตรเล่มอื่น คืออ่านในพระสูตรเล่มนี้กับอีกพระสูตรเล่มหนึ่งพระสูตรอีกเล่มหนึ่งไม่ได้กล่าวถึง ก็เลยตัดตรงนี้ออกถ้าข้อความที่ตัดออกอันนี้ก็ชื่อว่าตัดพระพุทธพจน์ในส่วนนั้นออก อาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจ บางอย่างที่มีการตกเลข และมีการอธิบายเองตรงนั้นก็ให้พิจารณาดูดีๆเพราะว่าการอธิบายเองไม่ชื่อว่าเป็นพุทธพจน์แต่อย่างไร และในบางเล่ม มีการอธิบายโดยใช้คำของอรรถกถามาอธิบาย ซึ่งบุคคลที่กล่าวถึงพุทธวจนะโดยมากจะไม่ให้เชื่อคำของสาวกไม่ให้เชื่อคำของอรรถกถาแต่ในหนังสือบางเล่มของพุทธวจนะเองนั่นแหละมีคำของอรรถกถาอธิบายไว้ เพราะว่ามีญาติโยมก็ส่งข้อมูลมาให้อ่านอยู่บ่อยๆ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นคำที่คัดลอกหรือเป็นหนังสือที่คัดลอกมาจากพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยแปล ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรโยมสามารถอ่านได้ โยมมาถามว่าสามารถอ่านพุทธวจนะได้ไหมก็สามารถอ่านได้และควรอ่านด้วย เพราะไม่ได้ผิดอะไร เพราะเป็นคำสอนที่พระองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎก แต่ใครยกพุทธวจนะมากล่าวอ้างแล้วอธิบายเองอันนี้โยมต้องพินิจพิจารณาให้ดีเพราะการอธิบายเองเนี่ยเป็นการตีความพระพุทธพจน์ การตีความพระพุทธพจน์โดยอาศัยความรู้อาศัยปัญญาของเรา อาจจะเข้าไม่ถึง คำสอนของพระองค์ ฉะนั้นการเรียนแบบเถรวาทจึงมีการเรียนมาตามลำดับ ตามลำดับคือชั้นคัมภีร์โยมพระไตรปิฎกมี นี่เป็นพระไตรปิฎกฉบับบาลี ของมหาเถรสมาคมจะลักษณะแบบนิยมถ้าของสยามรัฐจะปกสีแดงๆและมีรูปช้างอยู่ข้างหน้า ถ้าของมหาจุฬาก็อีกชุดหนึ่ง ฉะนั้นการศึกษาพระธรรมคำสอนก็ควรจะเป็นไปตามระบบ นั้นในวันนี้ก็เลยตั้งชื่อหัวข้ออาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องที่จะพูดนะ ตั้งชื่อหัวข้อว่า ขึ้นรถผิด ทำให้ทิศทางชีวิตเปลี่ยน ก็คือ การขึ้นรถผิดมันไม่น่ากลัวอยู่เวลาที่เราขึ้นรถจะไปไหนมาไหนไม่น่ากลัว แต่ที่น่ากลัวคือคนที่ซื้อตั๋วผิด แล้วไม่กล้าลงจากรถ สุดท้ายปลายทางก็ยิ่งแต่ห่างไกล สมมติว่าโยมเกตนะอยู่กรุงเทพ อยากจะเดินทางไปไหนมาไหนอยากจะไปเชียงใหม่ แต่ซื้อตั๋วนู่นน่ะหาดใหญ่สงขลานะ ได้ตั๋วมาปั๊บพอรถออกมา เอ๊เชียงใหม่ทำไมทางมันไม่คุ้นๆสมุทรสาครเอาสมุทรสงคราม ราชบุรีเพชรบุรี ชะอำหัวหิน และไม่ยอมลงจากรถอ่ะ สุดท้ายไปถึงไหน หาดใหญ่สงขลาห่างไกลจากเชียงใหม่ลิบลับเลยใช่ไหม ฉะนั้นเวลาที่เราศึกษาธรรมะของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระวินัย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระสูตรไม่ว่าในส่วนของพระอภิธรรมควรศึกษาอย่างเป็นระบบ คำว่าศึกษาอย่างเป็นระบบก็คือศึกษาพระบาลีอ่านจากพระบาลีเลย แต่ทุกวันนี้ เราโชคดีเมืองไทยของเรา มีพระเถระ ครูบาอาจารย์บางทีก็ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของบาลี แปลจากบาลีมาเป็นภาษาไทยให้เราอ่าน คุณอุปการของพระเถระที่แปลบาลีมาเป็นภาษาไทยหรือญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่ทำหน้าที่ แปลคัมภีร์จากภาษาบาลีมาเป็นภาษาไทยให้เราอ่านเนี่ยมีอุปการะมาก เมื่อเรายังอ่านบาลีไม่ออกเราก็อ่านภาษาไทยไปก่อน แต่การศึกษานั้นจะต้องเป็นไปตามลำดับก็คือ บาลีอรรถกถาและฎีกา อันนี้เป็นฉบับบาลี อันนี้เป็นฉบับอรรถกถาบาลีอรรถกถาบาลีคือ อักษรบาลีไทย อีกอันนี้ก็เป็นชั้นฎีกาโยม วิธีการศึกษาเราเรียนก็จะเป็นไปตามลำดับอย่างนี้ นั้นในวันนี้จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับ น้ำ ปานะมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง แรกเริ่มเดิมทีพระองค์เนี่ยยังไม่ได้ประทานอนุญาตน้ำปานะ เพราะว่าการที่พระองค์จะประทานอนุญาตอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ ข้อประพฤติให้พระภิกษุประพฤติปฏิบัติตาม จะมีเหตุเกิดขึ้นก่อน พอมีเหตุเกิดขึ้นเหตุนั้น เป็นเหตุที่เหมาะควรหรือไม่เหมาะควรถ้าไม่เหมาะควรพระองค์จะบัญญัติสิกขาบทห้ามไม่ให้ประพฤติ แต่ถ้าหากว่าเป็นเหตุที่ไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายพระองค์จะ ประทานอนุญาต สิกขาบทหรือ สิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติให้ปฏิบัติตาม นะซึ่งเป็นข้อวัดต่างๆฉะนั้นในเรื่องของน้ำปานะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งที่ เกนิยชิดินโยมได้นำน้ำผลไม้เนี่ยไปถวายพระภิกษุ พระภิกษุก็ไม่กล้ารับนะเพราะว่าพระองค์ยังไม่ประทานอนุญาต ต่อมาพระองค์ก็ประทานอนุญาตให้รับน้ำปานะ และก็สามารถดื่มได้ ตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหน ระหว่างน้ำปานะโยมตั้งแต่อรุณขึ้นมา เช้าชั่วเที่ยงก็ดื่มได้หลังจากเที่ยงวันไปจนกว่าอรุณจะขึ้นอีกวันหนึ่งก็สามารถดื่มได้ แสดงว่าระยะเวลาของการดื่มน้ำปานะมีตั้งแต่ช่วงเช้ากับช่วงเย็น ในทางพระศาสนานี้เรียกช่วงเวลานี้อยู่สองช่วง อาจจะเรียกว่าปุเรภัตกับปัจฉาภัตปุเรภัตคือเช้าชั่วเที่ยง ปัจฉาภัตก็หลังเที่ยงเป็นต้นไปก่อนอรุณขึ้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการกับวิการ การก็คือเช้าชั่วเที่ยงเรียกว่าการหลังเที่ยงไปแล้วก่อนอรุณขึ้นเรียกว่าวิกาล แต่ถ้าหากว่าในพระสูตรไหนก็ตามที่ไปอ่านมีการเว้นขาดจากการฉันอาหารในเวลากลางคืน เว้นขาดจากการฉันอาหารในเวลาวิกาลวิกาลเนี่ยเอาหลังเที่ยงไป วิกาลนะหลังเที่ยงแต่ก่อนอาทิตย์ตก ถ้ากลางคืนเอาตั้งแต่อาทิตย์ตกไปก่อนอรุณขึ้นฉะนั้นมันจะมีการแบ่งระยะเวลาไว้ นั้นพระองค์ได้ตรัสอนุญาตประทานน้ำปานะมีอยู่8อย่าง ว่าอนุชานามิภิกขเวอัฏฐปานานิ อัมพปานังชัมพุปานังโจจะปานังโมจะปานัง มัทุปานังมุทิกะปานังสาลุกะปานัง ผารุสกะปานัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตน้ำอัฐบาลคือน้ำปานะ8อย่างนี้คือ น้ำปานะที่ทำด้วยมะม่วงเนี่ยอัมพปานะ น้ำปานะที่ทำด้วยลูกว่าเนี่ยชัมพุปานะ น้ำปานะที่ทำด้วยกล้วย มีเมล็ดนะโจจะ ปานะ น้ำปานะที่ทำด้วยกล้วยไม่มีเมล็ด โมจะปานะมัทุปานะน้ำปานะที่ทำด้วยผลมะสาง มุทิกะปานะน้ำปานะที่ทำด้วยผลจันทร์หรือองุ่น สาลุกะปานะ น้ำปานะที่ทำด้วยเง่าบัวผารุสกะปานะ น้ำปานะ ที่ทำด้วยมะปรางหรือลิ้นจี่ น้ำปานะเนี่ยทำด้วยผลไม้8อย่างนี้ ทีนี้น้ำปัจจุบันโยม ญาติโยมก็ทำน้ำฝรั่งมาถวาย น้ำแก้วมังกรมาถวายไม่ได้มีอยู่ในนี้เลยนะถ้าไม่ได้อยู่ในนี้เนี่ยพระองค์ตรัสไปอีกว่าอนุชานามิภิกขเวสัพพังพละรสังทเปตวาธัญญพละรสัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตรสแห่งผลไม้ทุกประเภททุกชนิด เว้น รสของ เมล็ดธัญพืช ถ้าหากว่า โยมนำผลไม้ใดๆก็ตามที่นอกเหนือจาก8อย่างข้างต้นผลไม้ทั้งหมด เว้นเมล็ดข้าวสารเป็นต้น นะพวกธัญชาตินะก็คือพวก ข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะข้าวละมานกลุ่มพวกนี้นะเว้นพวกนั้นไปก็สามารถเป็นน้ำทำเป็นน้ำปานะ พระองค์ตรัสว่าอนุชานามิภิกขเวสัพพังปัตตะรสังทเปตวาปักกะทากะรสัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตรสแห่งใบไม้ทุกประเภท เว้นรสน้ำต้มผัก นั้นถ้าหากว่าเว้นน้ำต้มผัก นะ เราก็ต้องว่าถ้าหากว่าเราจะเอาผักมาทำเป็นน้ำปานะ ใบบัวบกนะโยมเคยเจอคนทำ น้ำใบบัวบกมาถวายพระไหม โยมเกต เคยเห็นอยู่นะบางทีเราก็ทำเองบ้างอะไรบ้างเอาใบไม้เนี่ยมากรองไม่ให้มีกากแล้วก็ ทำเป็นน้ำปานะถวายพระ พระองค์ตรัสต่อไปว่าน้ำดอกไม้ก็สามารถ นำมาทำน้ำปานะได้อนุชานามิภิกขเวสัพพังปุพพรสังทเปตวามทุกะปุพพรสัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตน้ำดอกไม้ทุกประเภททุกชนิดเว้น น้ำดอกมะสาง งั้นเวลาที่โยมนำดอกไม้ มาแล้วทำเป็นน้ำปานะเนี่ยก็สามารถถวายพระได้ เคยมีไหมโยมเกตเอาดอกดาวเรืองมาไม่ใช่มาเด็ดแถวๆนี้นะ <laughs> เอาลาพระแล้วเอาไปเด็ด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 ทำน้ำปานะถวายพระได้อยู่แต่พระจะกล้าฉันหรือเปล่าในอีกเรื่องหนึ่งนะ เคยเห็นคนเอาดอกกุหลาบมาทำน้ำปานะถวายพระไหม ไม่เคยนะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าน้ำปานะเนี่ย ทำจากดอกไม้ได้ แต่ทำจากดอกไม้ได้นะโยมนะและพระองค์ก็ตรัสอีกว่าอนุชานามิภิกขเวอุจฉุรสัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาต น้ำนะ น้ำอ้อยรสน้ำอ้อย น้ำอ้อยเนี่ยไม่ใช่น้ำปานะโยม น้ำอ้อยเนี่ยเป็นสัตตหกาลิก เป็นยาประเภทหนึ่งที่สามารถเก็บไว้ได้7 วัน แต่พระองค์ประทานอนุญาตว่าสามารถฉันแบบน้ำปานะได้ เวลาที่กระหายก็สามารถฉันน้ำอ้อยแบบน้ำปานะได้ทั้งที่น้ำอ้อยนั้นเป็นสัตตหกาลิกอันนี้คือข้อความที่ปรากฏใน บาลีแต่เราไม่รู้ว่าพระองค์ประทานอนุญาตไว้ก็จริงแต่จะทำอย่างไรล่ะทีนี้ที่จะเป็นน้ำปานะ เราก็ต้องอาศัยอรรถกถา ว่าน้ำปานะนะพระองค์ประทานอนุญาตวิธี การทำน้ำปานะอย่างไร ท่านบอกว่าน้ำปานะเนี่ยยกตัวอย่างเกี่ยวกับมะม่วง มะม่วงที่เอามาทำน้ำปานะจะเป็นมะม่วงอ่อนหรือมะม่วงดิบหรือว่ามะม่วงสุกก็สามารถทำได้ และการทำน้ำปานะนั้น ท่านบอกว่า เมื่อจะทำน้ำปานะด้วยมะม่วงอ่อนหรือมะม่วงดิบก็ให้ทุบ แล้วก็ไปแช่น้ำ ถ้าหากว่าอยากจะให้มันร้อนเอาไปตากแดดไม่ให้ต้มนะโยมนะน้ำปานะเนี่ยไม่ให้ต้มผ่านไฟ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้วิธีการทุบ เราใช้วิธีการทำยังไงโยมเกต ใส่เครื่องปั่นเลยนะใส่เครื่องปั่น ใส่เครื่องปั่นและน้ำที่ผสมจะต้องเป็นน้ำ อยู่ในอุณหภูมิปกติ คำว่าน้ำเย็นในที่นี้ในสำนวนหนังสือคำว่าน้ำเย็นก็คือที่ไม่ใช่น้ำร้อน ไม่ใช่จะต้องไปหาตามตู้เย็นมานะโยมเกตนะอันนี้ต้องบอกโยมเกตไว้พอบอกว่าเอ้า ให้ขยำในน้ำเย็นก็จะลำบากอีกนะคิดว่าจะต้องเป็นน้ำเย็นที่ไปแช่เย็นไม่ใช่แบบนั้นน้ำในอุณหภูมิปกติที่ไม่ได้ต้มเนี่ยเรียกว่าน้ำเย็นในที่นี้ เมื่อมีการนำไปตากแดดหรือไม่นำไปตากแดดก็ตามขยำกรองไม่ให้มีกาก ผสมกับ น้ำผึ้งก็ได้ ผสมกับน้ำตาลกรวดหรือการบูรเป็นต้นก็ได้ที่รับประเคนในวันนั้น ฉะนั้นเวลาที่พระภิกษุจะทำน้ำปานะเองจะทำได้เช้าชั่วเที่ยง นะเช้าชั่วเที่ยงเพราะมีความเกี่ยวข้องกับการขบการฉันของพระภิกษุและ การรับประเคนในวันนั้นเกี่ยวกับรับน้ำผึ้ง รับ การบูร รับน้ำตาลกรวดในวันนั้นน่ะมันจะมีความเกี่ยวข้องกับการผสมกันสมมุติว่า ถ้าเกิดว่าพระภิกษุรับน้ำตาลเมื่อวานนี้ รับน้ำตาลเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อน แล้วมาผสมกับน้ำปานะที่รับประเคนในวันนี้ น้ำปานะที่รับประเคนในวันนี้จะผสมกับน้ำตาลที่รับประเคนในวันก่อนมันจะทำให้กาลิกระคนกัน มันจะทำให้ต้องอาบัติในเพราะ เก็บอาหารไว้ข้ามคืนทั้งที่น้ำปานะทำวันนี้แต่พวก น้ำผึ้งพวกน้ำตาลกรวดพวกการบูรรับในวันก่อนมันข้ามวันมามันจะทำให้มีความเกี่ยวข้องกับการ ระคนกันของกาลิกของอาหารที่จะดื่มหรือของน้ำปานะที่จะดื่มเข้าไป และเมื่อทำแล้วถ้าหากว่าพระภิกษุทำเอง ฉันเช้าชั่วเที่ยงถ้าหากว่าสามเณรกระทำถวายสามารถฉันได้เช้าชั่วเที่ยงก็ฉันได้หลังจากเที่ยงไปก็ฉันได้สำหรับญาติโยมทำถวายก็ฉันได้ตลอดหมายความว่าเช้าชั่วเที่ยงก็ฉันได้ หลังจากเที่ยงวันไปแล้วก็ฉันได้ ฉันตระกูลของน้ำปานะเนี่ยจะต้องมีการทำให้มันเป็นของเหลว ตรงนี้ก็สามารถที่จะ วินิจฉัยได้ว่า ส้มตำเป็นน้ำปานะหรือเปล่า ไม่เป็นนะโยมเกศเนาะ ไม่ต้องอ่านตำรับตำราก็พอเข้าใจได้นะว่าส้มตำนะไม่น่าจะเป็นน้ำปานะ แต่บางรูปบางท่านก็ฉันโดยเข้าใจว่าเป็นน้ำปานะและขิงโยมเคยเห็น พระเนี่ยรับขิงดองหรือขิงแช่อิ่มนะ และเขาจะเขียนว่าปานะเอาไปถวายเนี่ยพระสามารถรับขิงมาแล้วก็ ฉันแบบน้ำปานะได้ไหม โยมเกศขิงเป็นก้อนๆนะ ทำไมขิงนั้นจึงไม่ใช่น้ำปานะ เพราะมันไม่ใช่ของเหลวแต่ขิงเนี่ยเป็นยาโยม ขิงเนี่ยเป็นยาผสมกับน้ำตาลเป็นสัตหกลิก น้ำตาลเก็บไว้ได้7วันพระรับประเคนแล้วเก็บไว้ได้7วันส่วนขิงเนี่ยเก็บไว้ได้ตลอดชีวิตเมื่อขิงกับน้ำตาลมาผสมกัน น้ำตาลมันจะดึงอายุของขิงที่มีอายุยืนเนี่ยมาอยู่ในคติของตนหมายความว่าจะทำให้มีอายุสั้นเพียงแค่7วัน ถ้าพระรับประเคนขิงนะขิงดองหรือขิงแช่อิ่มที่โยมนำมาถวายมีส่วนผสมของน้ำตาล รับมาแล้วสามารถฉันได้ไหมฉันได้แต่ต้องมีเหตุ ต้องฉันแบบยาไม่ใช่ฉันแบบน้ำปานะเพราะขิงนะไม่ใช่น้ำปานะแต่ถ้าหากว่าเป็นน้ำขิง ต้มมานะน้ำขิงเนี่ยต้องต้มใช่ไหมอันนี้เป็นยานะไม่ใช่น้ำปานะขบวนการใดๆก็ตามที่มีการต้มผ่านความร้อน จะไม่ใช่ น้ำปานะนะ และท่านก็แสดงเกี่ยวกับเรื่องของ รสน้ำต้มผักนะที่บอกว่า ทากะรสังในที่นี้ได้แก่น้ำต้มผัก น้ำต้มผัก ก็คือรสของใบไม้ที่เป็นยาวะกาลิกที่เป็นอาหาร ถ้าหากว่าเอาไปต้ม ควรเฉพาะในปุเรพัตเท่านั้นถ้าโยมต้มน้ำผักมาถวายพระนะน้ำใบผักนะควรเฉพาะเช้าชั่วเที่ยง แต่ถ้าหากว่ารับประเคน ยาวะชีวิตใบผักที่เป็นยา นะ แล้วก็ผสมกับ สัตตหกาลิกที่รับประเคนเก็บไว้ ควร7 วัน หมายความว่าถ้าหากว่าพระรับประเคน น้ำผึ้ง และพระภิกษุก็ รับใบไม้ที่เป็นยาวะชีวิตที่เป็นยา สมมติว่ารับใบสะเดามารับใบอะไรมาก็ตามที่มันขมๆถ้าหากว่าจะฉันเฉพาะใบสะเดาอย่างเดียวเนี่ยมันฉันยาก ก็เอาใบสะเดานั่นแหละมาผสมกับน้ำผึ้ง อย่างนี้ควร7 วันทั้งที่ใบสะเดาสามารถเก็บไว้ได้ตลอดชีวิตแต่พอมาผสมกับน้ำผึ้งอายุของมันจะสั้นลงเหลือแค่7 วัน ถ้าหากว่า ใบไม้ที่เป็นยาวะชีวิตที่ไม่ได้ผสมกับอะไรเลยนะผสมเฉพาะน้ำล้วนๆนะสามารถเก็บไว้ได้ ตลอดชีวิตหมายความว่าจนกว่ามันจะหมดอายุหรือจนกว่าพระรูปนั้นจะหมดอายุจะมรณภาพแต่ถ้าผสมกับน้ำนมเป็นต้นนะไม่ควร แสดงว่าน้ำนมเนี่ยเป็นตระกูลของยาวะกาลิก เป็นตระกูลของอาหารไม่ควรในเวลาวิกาล ดังนั้นเวลาที่ญาติโยมทั้งหลาย บริโภคหรือว่าดื่มน้ำปานะในตอนที่โยมรักษาศีลแปดนะโยมจะต้องดื่มน้ำปานะที่อยู่ในตระกูลของน้ำปานะจริงๆ น้ำปานะที่ทำด้วยถั่วเหลืองถั่วเขียวหรือถั่วอะไรก็ตาม นะไม่ควรในคราวที่เรา ประพฤติหรือว่าในคราวที่เรารักษาศีลแปด นั้นเพราะว่าในยุคปัจจุบันก็มีการพูดถึงการรักษาศีลแปดของโยมก็ดี การรักษาศีลสิกขาบทของพระภิกษุสามเณรก็ดีช่วงเย็นมาเนี่ยน้ำอะไรก็ดื่มได้ขอให้เป็นน้ำอันนี้ก็ขอให้เข้าใจว่า น้ำที่ดื่มได้นั้นจะต้องเป็นตระกูลของน้ำปานะที่พระองค์ประทานอนุญาตไว้เท่านั้น ถ้าหากว่าเป็นน้ำที่พระองค์ไม่ได้ประทานอนุญาตหรืออนุโลมเข้ากับสิ่งที่ไม่ควรอย่างนี้ก็ไม่ควรที่จะดื่มเป็นน้ำปานะแต่ประการใด ฉะนั้นการศึกษาพระธรรมวินัยของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระวินัยพระสูตรอภิธรรมถ้าหากว่าเราท่านทั้งหลายศึกษาไปตามลำดับของบาลีอรรถกถาฎีกาจะทำให้เราเข้าใจได้ถูกต้อง ที่กล่าวอยู่บ่อยๆว่าให้ศึกษาตามบาลีอรรถกถาฎีกาเพราะเป็นการศึกษาแบบเถรวาทโยมแบบพุทธเถรวาทส่วนการศึกษาใดๆก็ตามที่ปฏิเสธอรรถกถาปฏิเสธฎีกาและก็ตีความพระพุทธพจน์เองอันนี้ไม่ใช่แบบแผนของเถรวาทดั้งเดิมก็ขอให้เราท่านทั้งหลายในฐานะเป็นชาวพุทธแบบเถรวาทก็ขอให้รักษาการศึกษาเล่าเรียนตามแบบระบบที่ครูบาอาจารย์ได้ อนุญาตหรือกล่าวสอนไว้เพื่อป้องกันไม่ให้บิดเบือนคำสอนของพระองค์ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายมีใจยินดีในการศึกษาเล่าเรียนและประพฤติปฏิบัติธรรมในโอกาสต่อๆไปนั้นในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม ขอโอกาสพระเถระเป็นต้นเสียงอีกครั้งนะครับ สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ